เขาเสียดายมากค่ะ ที่เขาไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้นะคะ ด้วยสาเหตุเรื่องของความถูกต้อง คุณอาจจะเป็นความรักที่ถูกใช่แต่ผิดเวลานะคะ คือ เอ่อถามว่ามันเป็นรักสามเศร้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็มีโอกาสนะ ขึ้นไพ่ว่าเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความเหมาะสมก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาชอบคุณมากๆ แต่เขาเนี่ย ไม่สามารถสานความสัมพันธ์หรือไปต่อกับคุณได้ เนื่องจากมันมีเรื่องของการไม่ถูกต้องนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นการมีครอบครัวแล้ว หรือความเหมาะสมนะคะ คุณหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนในที่ทำงานนะคะ ถ้าสมมติว่าสานความสัมพันธ์กัน อาจจะมีกฎทางการทำงานว่า เอ้ย มันไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์กับคนที่เราทำงานด้วยได้ อะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Cup เขาชอบคุณมาก เขารู้สึกเหมือนแบบ ถูกใจตรงสเปค รู้สึกว่าเป็นคนที่เขาอยาก เหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อค่ะ แต่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แล้ว การที่คุณ สังเกตนะ มี่มองว่าคุณน่าจะสังเกต หรือคุณน่าจะ มีข้อสงสัยละกันว่า เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วเนี่ย เขามีใจให้กับเราจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณกำลัง เหมือนคิดนะ คือบี้มองว่าเขาเนี่ยมีใจให้กับเราจริงๆค่ะ แต่ว่า เขา ค่อนข้างที่จะเก็บอาการนะคะ เก็บอาการหลายๆครั้งที่ มันดูมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเขาก็ดูเหมือนดีกับเรา แต่มันดีไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีเขาอาจจะดูมีกำแพงอะไรกับเราบางอย่างนะ มีบอกเลยว่ามันคือการเก็บอาการ แล้วถามว่าเขามีความสุขไหม ก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะ คือเหมือนคนเรารู้สึกประมาณสิบ แต่สามารถแสดงออกได้แค่แปดอย่างเงี้ย หรืออาจจะได้น้อยกว่าแปดอะ ไม่ว่าน่าจะเป็นสี่อะ เออ อาจจะรู้สึกสิบ แต่แสดงออกได้สี่ คือมันก็ทรมานในจิตใจเนาะ ขึ้นไพ่ Five of Pentacles อะค่ะ หรือบางทีอะอาจจะเป็นเหมือนในละครเลยก็ได้นะคะ ในละครหมายถึงอะไร สังเกตเวลาพระเอก มันไม่ใช่ละครปัจจุบันนะ ปัจจุบันละครมันมันดีแล้ว แต่ละคร ที่พูดถึงนะที่นี้มันคือเป็นละครของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ละครน้ำเน่าสมัยก่อนละกัน ที่แบบพระเอกรักนางเอกมาก แต่ทำตัวทำพฤติกรรมเหมือนเหมือนไม่ได้รักนางเอกเลย แล้วก็ยัง มีหนำซ้ำคือทำไม่ดีกับนางเอกด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นฟีลแบบฉัน เผลอๆเขาอาจจะทำตัวเหมือนแบบดูเย็นชามากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำแบบบางทีดีกับทุกคนเลย ดีกับทุกคนทำดีกับทุกคนแต่กับเราอะคือแบบทำเหมือนคนแบบไม่รักหรือไม่สนใจเหมือนเราแบบดูไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาเขาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเขาเองอะมี่มองว่าเขาน่าจะรู้สึกแบบรักคุณมากๆแล้วก็อยาก เหมือนแบบอยากแสดงออกแต่ว่าข้างในมันมันทำไม่ได้อะค่ะขึ้นไพ่ห้าถ้วยอะแล้วก็บี้มองว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกเหมือนกับพยายามที่จะตัดใจจากคุณอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีความคิดในใจว่าเออถ้าสมมติว่า เราเราตัดตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เราตัดใจไปเลยแบบกับคนคนนี้อ่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากกับเขาอีกแบบ เป็นฟีลแบบว่าเออก็ไม่คิดอ่ะพอไม่คิดปุ๊บเดี๋ยวมันก็ แต่มันก็เลิกรู้สึกเองแหละมั้งมันก็อาจจะเป็นความที่เราคิดไปเองอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาไม่สานต่อไม่ไม่ ไม่ อะไรกับความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวเขารู้สึก เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ลืมคุณได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเหมือนการที่เขาทำตัวไม่สนใจคุณอ่ะมันมันคือการเก็บกดความรู้สึกและการเก็บกดความรู้สึกมันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกับคุณมากขึ้นน่ะคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างย้อนแย้งกันอ่ะเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะคะว่าจะยังไง สามดาบค่ะ สามดาบคือไพ่ของความเจ็บปวดไพ่เดท เขาค่อนข้างชัวร์นะคะว่าถ้าเรื่องราวสลับกันคุณกับเขาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเองไหมที่มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การแสดงออกของเขาเนี่ยดูเฉยชาดูไม่สนใจคุณดูแบบ ดูไม่แคร์คุณแต่แท้ที่จริงแล้วอะเขาเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆคือเขารู้สึกว่าแบบ นึกถึงเพลงใกล้กันเลยของออฟปองศักดิ์อะก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันเหมือนแบบ อย่าอย่าเราไปฟังดูมันเหมือนแบบว่า ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดอย่างเงี้ย ฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม เหมือนแบบ ถ้าใกล้กันน่ะคนนี้มัน spark มากแล้วคือวิว่าเคมีเหมือนคนสองคนรู้อยู่แก่ใจแต่แบบไม่มั่นใจในตัวเองหรืออาจจะแบบไม่กล้าแสดงออกคือเหมือนตัวคุณก็รู้ว่าลึกๆว่าคนคนนี้คิดอะไรกับเรามากกว่าคำว่าเพื่อน คนคนนั้นก็รู้ว่าเขาเนี่ย คิดคิดกับเรามากกว่าเพื่อนแล้วตัวคุณเองน่าจะมีใจ ต่างคนต่างรู้ว่ามีใจแต่มันไม่ถูกต้องอะค่ะ อาถูกที่แต่ผิดเวลาอะไรฟิลนั้น คือถ้าสมมติว่ามีโอกาสจริงๆนะ วิมองว่า หรือเผลอๆนะ อันนี้แบบเผื่อนะ คุณกับเขาอาจจะ something กันแล้วด้วยซ้ำแล้วแบบเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ one night stand แต่มันอยากอยากสานต่อเว้ย เออเหมือนแบบ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่วคราวรู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างแบบ เออ อยู่ในฐานะอะไร แล้ว เหมือนกับว่า เรียกว่าอะไรวะ เหมือนกับว่า ก็ก็พยายามให้มันมีเลยเถิดกันไปแล้ว แล้วพยายามให้มันมีแค่แบบ one night stand แบบ กลับมาอยู่ในฐานะเพื่อนเหมือนเดิม หรือหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนเรามันวัวเคยขาม้าเคยขี่ แล้วก็รู้สึกแบบ มันหักห้ามใจไม่ได้อะขึ้นไพ่ The Devil อะหรืออาจจะติดเซ็ก หรืออาจจะรู้สึกว่ามันแซบกว่าที่คิดแบบเรารู้สึกว่า เอ้ย เราแค่ลองนะ เออ มันตัดได้แหละ อะไรอย่างเงี้ย เรามีความแบบยับยั้งชั่งใจ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมัน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าใจ feel ที่บาร์บี้บอกไหมคะ The Moon นะ The Moon ความเครียดใช่ไหม High Priest อ๋อ รักสามเศร้าชัวร์นะคะ มันก็มีทั้งเลยเถิดแล้วก็ไม่เลยแหละ แต่ว่าคือณตอนเนี้ยสิ่งที่คุณอาจจะเจ็บปวดใจก็คือเหมือนแบบเขาทำเหมือน ถ้าสมมติคุณกับเขาเคย something กันหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะทำเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันเลย หรือเขาอาจจะดูเย็นชากับเราเพื่อความถูกต้องความยุติธรรมณวันนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เคยอะไรเงี้ย คือคุณอาจจะมีความแบบ เหมือนแบบอึดอัดอะเออ เหมือนกันว่า ทำไมเขาดูเหมือนมีใจให้กับเรา แต่แบบอีกในอีกในอีกในนึงคือเขาแบบทำตัวเย็นชาดูไม่สนใจอะไรในตัวเราเลย คือมันรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ The Chariot Knight of Swords นะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือการหลอกลวง การโกหก การปิดบัง การซ่อนเร้น The Lover ก็ มันคือความสัมพันธ์ที่เป็นการเปิดเผยไม่ได้แหละ นะคะ แล้วรู้สึกรักแล้วมันเครียดนะคะ คือรับถึงพลังงานความ toxic ได้ แล้วเหมือนเขาก็พยายามตีตัวออกห่าง แต่เหมือนใจสองคนอะมันมันตัดกันไม่ได้ แล้วคือพอยิ่งห่างกันก็ยิ่งทรมาน พอยิ่งเหมือนทำเป็นแบบไม่รู้จักกันทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบเราสองคนยิ่งปฏิเสธหัวใจของตัวเองก็ยิ่งรู้สึกทรมานกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่การที่เรา สานความสัมพันธ์ไปอะค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะอันนี้อ่านตามไพ่นะทุกคนไม่ได้ ยุแยงให้ใครผิดศีลธรรมแต่ว่า ก็มันต่างคนต่างพยายามอยากทำให้มันถูกต้องนะคะแต่ว่าความถูกต้องกับความถูกใจบางทีมันไม่เหมือนกันเราเป็นมนุษย์อะมันมีรักโลภโกรธหลงมันมีแบบ กิเลสอะนะทุกคนก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเอายังไงต่อนะคะในต่อต่อไปต่อ อี พี สองนะส่วนในช่องแดงก็ดูต่อได้เลยเดี๋ยวเรามาดู อี พี สองกันว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขา